สวัสดีครับผม ZoLKoRn Vlog วันนี้ผมมีคำตอบเรื่องของการปรับรอบปั๊มน้ำจากชุดน้ำ เอ ไอ โอ All in One Water Cooling หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าชุดน้ำปิด ซึ่งมีคำถามกันเข้ามาบ่อยครั้ง และเป็นมีการถกเถียงกันพอสมควรสำหรับเรื่องของรอบปั๊มน้ำว่าควรจะใช้งานอย่างไรดี ปรับสุดหรือว่าปล่อย Auto ให้เมนบอร์ดจัดการไปตามระดับอุณหภูมิของ ซี พี ยู พออุณหภูมิสูงค่อยปรับให้รอบสูงขึ้นนะครับ วันนี้เรามาทำความเข้าใจกันและหลายท่านอาจจะเคยสงสัยว่าทำไมเวลามีเพื่อนเรามาถามเวลาตอนที่ผมนำเสนอแบบไลฟ์สดนะครับ และผมบอกว่าปรับสุดไปเลย ปรับสุดดีกว่า ปรับสุดดีนะครับ เขาออกแบบมาปั๊มควรจะหมุนรอบสูงสุดตลอดเวลาให้ผลดีกว่าทั้งเรื่องของอุณหภูมิและความทนทานของตัวปั๊ม บางทีมันอาจจะดูย้อนแย้ง อาจจะดูขัดแย้งว่าเนี่ยปล่อยให้มอเตอร์หมุนสุดตลอดเวลา สามพัน รอบบ้าง สี่พัน รอบบ้าง สองพันห้าร้อย รอบบ้าง ตามแต่แบรนด์ตามแต่ตัวที่เขาออกแบบมา มันรู้สึกค้านตรงที่ว่าเนี่ยหมุนสุดหมุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะพังเร็วจริงๆแล้วมอเตอร์นะครับ หมุนเอื่อยๆ เร่งบ้าง slow บ้างนะ ถึงแม้จะออกแบบมาดีขนาดไหน แต่ก็เพิ่มโอกาสหรือเพิ่มความเสี่ยงที่จะเสียหายมากกว่าหมุนรอบสูงสุดตลอดเวลา เหตุผลเพราะอะไรอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เรามาชมกัน ซึ่งอาจจะมีพื้นฐานทางไฟฟ้าเล็กน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องบางท่านอาจจะแบบเอาอีกละไม่เป็นไรนะครับ ลองมาดูตรงนี้ผมให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์ ว่ามอเตอร์ จะใช้กระแสนะครับ ก็คือแอมป์อ่ะค่อนข้างสูง โดยเฉพาะในช่วงที่เริ่มสตาร์ท ผมมีกราฟกระแสกับกราฟรอบ อาร์ พี เอ็ม ตรงนี้ยกตัวอย่างมาสมมุติว่ารอบสูงสุดที่ สามพัน รอบต่อนาทีนะครับ อาร์ พี เอ็ม round per min และเมื่อมอเตอร์เริ่มหมุน มันจะใช้กระแสค่อนข้างสูงมาก จากนั้นเมื่อมอเตอร์หมุนรอบสูงขึ้นสูงขึ้น กระแสจะลดลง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 เรื่อยๆ โดยเฉพาะที่รอบสูงสุด มอเตอร์จะมีการใช้กระแสน้อยกว่านะครับ ในช่วงรอบต่ำกว่า เหตุผลบางท่านอาจจะสงสัยว่า เอ เนี่ยรอบก็หมุนเยอะ รอบสูง แล้วทำไมมันใช้กระแสน้อยกว่ารอบต่ำนะครับ เรามาดูกันต่ออีกนิดหนึ่งตรงนี้ ซึ่งเหตุผลนะครับ เพราะว่ามอเตอร์มีชิ้นส่วนในการหมุน อันนี้เป็นภาพตัดด้านข้างนะครับ ให้ดู ถ้าเกิดใครที่เรียนไฟฟ้ามาน่าจะนึกภาพออก แต่ถ้าหากว่าใครที่เคยเล่นทามิยาผมก็วาดมอเตอร์อารมณ์แบบนั้นให้ดู ซึ่งมันเป็นพื้นฐานเดียวกันนะครับ เราจะมีโรเตอร์นะครับ แล้วก็มีขดลวด และมีแม่เหล็ก แม่เป็นแม่เหล็กถาวร แต่ถ้าเกิดว่ามอเตอร์ของปั๊มน้ำอ่ะ แม่เหล็กจะเป็นตัวหมุนนะครับ ขดลวดจะอยู่ด้านนอก แต่อันนี้คือหลักการพื้นฐานนะ แล้ว ตามที่เราทราบนะครับ ตัวโรเตอร์ที่นี่ก็จะเป็นเหล็กแผ่นๆบ้าง หรือเหล็กตันบ้าง หรือจะเป็น เหล็กที่เป็นเหมือนกับ ชิลอ่ะนึกไม่ออกแล้วตอนนี้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ กราไฟต์อะไรแบบนี้ เพื่อขยายสนามแม่เหล็ก เรามีขดลวดทองแดงอยู่ แล้วเพื่อให้มันหมุน และพอมันหมุน มันเริ่มหมุนก่อน ตอนที่มันเริ่มหมุนนะครับ เริ่มหมุนตอนที่จุดสตาร์ทครั้งแรกเลย มันต้องเอาชนะนะอะไรบ้างนะครับ เอาชนะน้ำหนักตัวของตัวมันเอง ซึ่งมันจะ ทำให้กระแสที่ไหลเข้าไปในขดลวดค่อนข้างเยอะ เพื่อสร้างสนามแม่เหล็กนะครับ ให้มันเริ่มหมุนให้ได้ พอมันเริ่มหมุนได้แล้ว พอมันหมุนเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดโมเมนตัมนะครับ ก็คือแรงเฉื่อยนั่นเอง ทำให้พอรอบสูงๆ มอเตอร์มันมีแรงเฉื่อยในตัวมันเอง ไม่จำเป็นจะต้องใช้กระแสสูงมาก ไม่จำเป็นจะต้องใช้สนามแม่เหล็กเยอะมาก มันก็สามารถหมุนได้รวดเร็ว ทำให้เวลาที่มอเตอร์หมุนเร็วๆ ใช้กระแสน้อย หรือบางคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกให้ลองนึกเวลาเราเข็นรถกับเรื่องของโมเมนตัม จุดเริ่มต้นครั้งแรกเลยตอนที่รถยังอยู่กับที่ เราต้องออกแรงเยอะมากจนตัวสั่น แต่พอรถเริ่มขยับนะครับ เราจะมีความรู้สึกว่าเออเหมือนน้ำหนักมันเบาลงแฮะทำไมมันเข็นง่ายขึ้น นั่นก็เพราะว่ามีแรงเฉื่อยช่วยให้เราเข็นได้เบาแรงกว่าเดิม ก็เหมือนกันกับมอเตอร์นะครับ พอมันหมุนรอบสูงสุดใช้กระแสลดลง เกิดอะไรขึ้น เมื่อกระแสลดลง ความร้อนนะครับ หรืออุณหภูมิของขดลวด ก็ลดลงไปด้วยนะครับ รวมถึงชุด control สำหรับปั๊มน้ำในคอมมันจะมี พี ซี บี ที่มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มี C มี R เพื่อมาควบคุมรอบตรงนี้ มันใช้มันปล่อยนะครับ กระแสเข้ามาในขดลวดน้อยลง อุณหภูมิของมันก็ลดลงด้วย เท่ากับว่าช่วยยืดอายุเพิ่มอายุการใช้งานไปได้ระดับหนึ่ง ส่วนอุณหภูมิของขดลวดหรืออุณหภูมิของแม่เหล็กนะครับ ไม่ต้องกลัวชุดน้ำปิดอุปกรณ์เหล่านี้มันจมอยู่ในน้ำหรือบางทีเขาซีลมาเรียบร้อยแล้ว และน้ำในชุดน้ำปิดเองก็เป็นตัวช่วยระบายความร้อนให้กับอุปกรณ์เหล่านี้ นี่คือเหตุผลที่ผมพูดไปหลายครั้งนะครับ บอกว่าปั๊มน้ำปิดถ้าเป็นไปได้ปรับสุดเถอะ มันดีกว่าที่มอเตอร์หมุนช้าหมุนเร็ว แล้วก็ลดลงมาหมุนเร็วหมุนช้า สลับไปสลับมา กระแสก็สูงขึ้นนะครับพอกระแสสูงขึ้น อุณหภูมิของขดลวดก็สูงขึ้นตามไปด้วย อุณหภูมิของชุดควบคุมที่จะต้องจ่ายกระแสสูงขึ้นก็สูงไปด้วย ก็เลยมีโอกาสที่ทำให้เกิดความเสียหายหรือเสื่อมสภาพเร็วกว่าที่มอเตอร์มันหมุนเร็วๆนะครับ ส่วนเรื่องของการสึกหรออันนี้แน่นอนอยู่แล้วมันเกิดขึ้น แต่มันน้อยกว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับอุปกรณ์เช่น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีอุณหภูมิสูงแล้วเสื่อมสภาพแล้วทำให้นะครับมอเตอร์หมุนผิดปกติหรือไม่หมุนไปเลย หรือบางทีที่เจอกันส่วนมาก อารมณ์มอเตอร์เหมือนจะหมุนอึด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 แล้วพอฟังเสียงได้ยินเสียงอึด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 คือมอเตอร์พยายามจะหมุนนะครับ ถ้าเกิดเจออาการแบบนี้ สมมุติว่ามอเตอร์อาจจะยังไม่เสีย ปั๊มน้ำอาจจะยังไม่เสียนะครับ แต่เนื่องจากอุณหภูมิในช่วง idle ของคอมเราของ ซี พี ยู เราต่ำมาก จนเมนบอร์ดสั่งให้ จ่ายไฟน้อยหรือ พี ดับเบิลยู เอ็ม ความถี่น้อยมากจนมอเตอร์ไม่หมุน และมอเตอร์จะเกิดอาการอึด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 พอเป็นแบบนี้มันอาจจะร้อนนะครับจนสารที่เคลือบอยู่บนลวดทองแดงของขดลวดละลายลัดวงจรไม่หมุนไปเลยเสียหายไปเลย หรือ พี ซี บี พยายามสร้างกระแสเพื่อให้มันหมุนนะครับ และมันไม่หมุนตัวเองร้อนจนไหม้ก็เป็นได้ และ อีกหนึ่งเหตุผลหากว่าเราปรับรอบสุด เราจะได้เห็นระดับของอุณหภูมิ ซี พี ยู ของเราต่ำกว่ากับการปรับรอบของปั๊มน้ำตามอุณหภูมิของ ซี พี ยู ก็คือเมื่อ ซี พี ยู ร้อนรอบค่อยหมุนสูงๆ พอ ซี พี ยู อุณหภูมิลดลง รอบของปั๊มก็ลดลง เรามาดูคำตอบกันนะครับ นี่ อืม ปั๊บ แบบนี้ อันนี้นะครับเป็นตัวเลขสมมุติเป็นการยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจ และเราต้องมาดูพื้นฐานของระบบระบายความร้อนด้วยน้ำก่อน เรามีปั๊มเรามีตัว water block ที่มันอยู่ด้วยกันนะครับ ฐานหน้าสัมผัสกับ ซี พี ยู เข้ามารับความร้อนจาก ซี พี ยู เมื่อมารับความร้อนอุณหภูมิน้ำก็จะสูงขึ้น เรียกว่าน้ำร้อน ไหลไปที่หม้อน้ำ มีลมเย็นเป่าเข้าไป เอาความร้อนของน้ำออกไปก็มีลมร้อนออก อุณหภูมิของน้ำที่จะไหลกลับเข้าไปที่ water block ก็จะมีอุณหภูมิต่ำกว่า ก็เรียกว่าน้ำเย็นนะครับ ซึ่งทำงานเป็นวัฏจักรไหลเวียนอยู่แบบนี้แหละ เป็นระบบปิดนะ และเมื่อปั๊มของเราปรับรอบแบบ auto นะครับ ดูที่สีแดงนี่คือ auto เกิดอะไรขึ้นนะครับ พอรอบต่ำๆนะ และ ซี พี ยู ของเราก็มีโหลดไปเรื่อยนะครับ อาจจะไม่ได้กด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แช่สำหรับโหลดหรือภาระของ ซี พี ยู อุณหภูมิมันก็จะค่อยๆไต่ ค่อยๆไต่ รอบของปั๊มก็จะสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น กว่าที่รอบของปั๊มจะสูงขึ้น ความเร็วของน้ำที่เดินทางจากปั๊มเมื่อรับความร้อนมาถึงหม้อน้ำมันก็ช้าด้วย ทำให้อุณหภูมิ ของ ซี พี ยู การเพิ่มขึ้นค่อนข้างชัน หากเราดูจากกราฟตรงนี้ และพอมันถึงจุดที่แบบว่าเมนบอร์ดสั่งปรับรอบสูงสุด สมมุติว่ารอบสูงสุด สองพันห้าร้อย รอบ ก็คือ แปดสิบ ซี พออุณหภูมิของ ซี พี ยู ของเราแตะ แปดสิบ ซี เมนบอร์ดสั่งปั๊มให้หมุนรอบสูงสุด สองพันห้าร้อย รอบ จากนั้นพอปั๊มรอบสูงสุด น้ำมันไหลเร็ว เอาความร้อนมาทิ้งได้ เอาน้ำเย็นกลับมารับความร้อนได้เร็วขึ้น อุณหภูมิก็ค่อยๆลดลง ลดลง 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 พออุณหภูมิลด ความเร็วรอบของปั๊มก็ลดลงเช่นกัน ลดลง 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 พอลดลงมาถึง ห้าสิบ ปั๊บ ปรากฏว่าปั๊มทำงานแค่พันรอบ พอปั๊มทำงานพันรอบ น้ำก็ไหลเอื่อยๆ ค่อยๆไป ค่อยๆไป อุณหภูมิก็กลับมาค่อยๆสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น จนไปแตะ แปดสิบ ซี นะครับ และมันก็จะเป็นวัฏจักรประมาณแบบนี้ อุณหภูมิที่มันค่อนข้างสวิง ค่อนข้างแกว่ง และหากว่าเราปรับรอบสูงสุด คือสีเขียว Full Speed นะครับ แบบนี้ อุณหภูมิของ ซี พี ยู ที่เราเห็นอาจจะไปไม่ถึง แปดสิบ ซี หากว่าไม่ได้กดโหลดแบบร้อยแช่ ไม่ได้ burn เล่นอะไรแบบนี้นะครับ และกว่าที่อุณหภูมิจะขึ้นไปจุดสูงสุดได้ เช่นว่าหากเราปรับรอบสูงสุด อุณหภูมิสูงสุดก็จะแค่ เจ็ดสิบ องศา ซี มันจะใช้เวลานานกว่ามาก เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าความเร็วของน้ำจากปั๊มจาก water block เดินทางมาถึงหม้อน้ำได้เร็วตลอดเวลา และพัดลมก็สามารถเป่าเอาความร้อนในน้ำออกไปทิ้งได้เร็วได้มาก แล้วน้ำเย็นก็กลับมาเร็ว เท่ากับว่าวัฏจักรนี้เกิดขึ้นเร็วกว่า เกิดขึ้นเร็วกว่า อุณหภูมิของ ซี พี ยู ก็จะเลี้ยงตัวที่อุณหภูมิต่ำกว่าแบบ auto ได้ในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะ สิบ ซี อาจจะ ห้า ซี และถ้าเกิดว่ามันถึงจุดอิ่มตัวของวัฏจักรแล้ว อุณหภูมิของ ซี พี ยู อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมากมาย แต่อาจจะแบบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง หกเก้า เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง หกเก้า หกแปด เลี้ยงตัวอยู่ประมาณแบบนี้ ซึ่งมันก็จะดีกว่าตรงที่รอบลงมาต่ำ แล้วรอบไปสูง อุณหภูมิก็จะแบบสูง แล้วก็ลงมาลงมาระดับหนึ่ง แล้วก็ขึ้นสูงอีก บางคนพอเห็น แปดสิบ ไม่สบายใจนะครับ และตรงนี้ถึงจุดนี้คิดว่าน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วถึงเหตุผลที่ผมบอกว่าปั๊มน้ำปรับสุดไปเหอะ และสำหรับใครที่ใช้เมนบอร์ด ASUS ถ้าเกิดเข้าไปปรับใน BIOS แล้วเลือกเป็น ดับเบิลยู พี ปั๊มนะครับ เวลา pin ไหนๆที่แบบหัวสี่ pin พัดลมอ่ะ พอมันจะมันจะมี slash ปั๊ม พอเราไปเลือกใน BIOS ว่าให้เป็นปั๊ม เมนบอร์ด ASUS เมนบอร์ด ASUS จะจัดการให้เป็น Full Speed ในแบบ auto นะครับ หรือ Default จากโรงงานเลย เห็นไหมว่าผู้ผลิตเมนบอร์ดเขาก็กำหนดมาแล้วว่าถ้าเกิดเป็นปั๊มน้ำรอบของปั๊มน้ำควรจะหมุนสุด หมุนรอบสูงสุดตลอดเวลา แต่ถ้าหากว่าใครที่ใช้งานทั่วๆไปไม่ได้มี workload เยอะมาก ซี พี ยู ชาติหนึ่งนานๆทีจะโหลด ร้อย เปอร์เซ็นต์ จะใช้ Auto ก็ได้อยู่นะครับและเรื่องของความคงทนของปั๊มน้ำอะไรต่างๆแบบนี้ส่วนหนึ่งก็วัดดวงกันเอาเองนะครับบางคนใช้งานไม่เคยสนใจไม่เคยปรับอะไรเลยใช้มา เจ็ดแปด ปีน้ำหยดสักแอะหนึ่งก็ไม่มีปั๊มทำงานปกติบางคนซื้อชุดน้ำแพงเวอร์แพงเทพเนี่ยตัวนี้เขาว่าดีนะครับตัวท็อปในตลาดปุ๊บใช้งานเดือนเดียวน้ำหยดติ๋งติ๋งติ๋งใช้งานครึ่งเดือนเสียงปั๊มแกะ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 อันนี้ก็วัดดวงกันไปนะครับมันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบในโลกนี้ส่วนคำตอบในวันนี้ถ้าเกิดตอบสั้นๆท้ายตรงนี้ก็คือปั๊มน้ำถ้าเป็นไปได้ปรับสุดเถอะครับช่วยถนอมปั๊มช่วยถนอมอุปกรณ์ในปั๊มนะครับมันจะอาจจะย้อนแย้งนิดนึงย้อนกลับไปดูช่วงแรกและช่วยให้อุณหภูมิ ซี พี ยู ของเราหรืออุณหภูมิการ์ดจอของเราเลี้ยงตัวได้ต่ำกว่าแบบปล่อย Auto นะครับผมแค่นี้แหละก็หากมีคำถามมีข้อสงสัยหรือคำแนะนำต่างๆทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้ขอบคุณทุกท่านมากที่แวะเวียนกันเข้ามารับชมนะครับฝากติดตามผลงาน YouTube Facebook และ Twitch ที วี วันนี้เทปนี้คงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันครับผมบายครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.